สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ครับผม เอาวันนี้พี่นันมาด้วยบ่
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีพี่ เดี๋ยวมาดูครับวันนี้ สายันของเราครับถึงไหนแล้ว ยังไม่ทันเสร็จเลยนายหน้ามาแล้ว สายัน วันนี้
แต่วันนี้ดูแขกนาเขาน่ารักจังเลยค่ะ
วันนี้ทำตรงไหน
ขัดสีครับ
ขัดสีบ่
ครับผม
โอ้ ขัดสีขัดสีแล้วปั๊มวางยัง
ยังเลยพี่
ยังไม่ได้วางปั๊มบ่
ครับผม
<coughs>
กำลังจะทำขา control อยู่แล้วพ่นสี
อ๋อ
ครับอยู่นู่น
นี่ เอาจากไหนนี่
ผมมาจากเกี่ยวหญ้าครับ
มาจากเกียวย่าบ่ วันนี้แวะมาดูครับ คืบหน้าไปยังนี่ เอฟ ซี รอยชมอยู่ เอาคืบหน้าไปหน่อยละ ทาสีแล้วทีนี้
ครับ
พ่นสีแล้วครับ <coughs>
รถเครื่อง
พ่นสีตัวปาก แล้วแล้วพื้นนะวางวางยากไหม
วางไม่ยากหรอกพี่พื้น
วางไม่ยากเนาะ
ครับ ทำเป็นสองชั้นชั้นบนก็ เราก็ตัดใส่ชั้นบนก่อนแล้วก็ใส่ชั้นล่าง
อืม
แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ใส่เหล็กลิ่มข้างล่างอีก
ไหน
เหล็กลิ่มนะพี่ใส่
ลืมบ่
ครับเป็นกระดูกครับใส่กระดูกมันอีกข้างล่าง
อืมให้แข็งแรงเนาะ
ครับผม
อู้ข้าวนี่ จะสุกกันนะ
ครับ
มาเมื่อกี้ ของใครไม่รู้
ของเยโซมนะ
เลอไอ้ของโค้งอ่ะ
ต้องโค้งหน่อยฮะ
ไอ้ของโค้งนั่นจากนู้นอ่ะ
อ๋อที่นู่น
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ของบ้านของบ้านนาราน้อยอะ
เออ
โอ้จะสูง
โค้ง นาราน้อยอ่ะโอ้โห ตอนนี้ก็ขัดสีชวีวัน <laughs> ขัดสีให้มันดูสวยงามหน่อย
ครับ
อืม
แดดร้อนวันนี้
ร้อนมากเลยนะวันนี้
ครับไม่รู้เมื่อคืนเลยเมื่อคืนนี้ได้ฝนจะตกหรือ
แดดร้อนมาก กลัวฝนจะตกครับผม
หรือว่าพายุ
กลัวพายุจะเข้านี่แหละ
ไปไปได้ออกงานแล้ว
ไกลแล้วจะจวดขนาดไหนเดี๋ยวค่อย เอ้าฝั่งนู้น เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นหน่อย
ครับ
นายสายันฝั่งนู้นใส่อะไรบ้าง
ฟังนู้น
มาพา เอฟ ซี มาดูหน่อย เอานี่ใครนี่
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับ อันนี้ ผู้ช่วยผู้ช่วย
อะไรฝั่งนี้
อ๋อวางแล้วบ่
ครับผม วัดสายพานแล้วพี่
อืม
ครับวัดวัดสายพานนั้นไปซื้อวันน่าจะซื้อวันอังคาร
อืม วัดสายพานแล้ว
ครับวัดสายพาน
อันนี้วาง วางชุดใหม่ไหมนี่หรือว่าแบบเดิม
แบบเดิมพี่
สูตรเดิมเนาะ
ครับ
สูตรเดิมสูตรเดิม
ก็จะมีสูตรใหม่ก็อัน ตัวข้าว
ตัวไหน
ให้มันโล่งกว่าเดิม
ตัวไหน
นี่ตัวนี้พี่ ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวทางนี้
ตัวนี้ใส่กี่นิ้วนี่
ใส่ใส่หกนิ้วเจ็ดนิ้วหกนิ้ว
อืม
แต่ว่ามันก็รอบเท่าเดิมอะไร
รอบเท่าเดิมเนาะ
ครับผมรอบเท่าเดิม
เอาเริ่มใส่แล้วครับผม อีกไม่กี่วันก็คงจะได้หาสายพานมาใส่นะครับ โอ้ เอาแท่นปั๊มยังไม่ใส่ใช่ไหมนี่
ยังพี่ต้องเอาไปทำขา control ก่อน
ทำขา control ก่อนให้เรียบร้อย
ครับเอา ทำขา control แล้วก็พ่นสี
อืม อันนี้มอเตอร์อะไรเนี่ย ยกคอบ่
ครับยกคอ
ยกคอ สวยเลย
เก็บสีอีก
<laughs> เออ เอานายหน้าว่าไงปีนี้ จะจมอีกไหมนี่
ไม่อะไม่ไปแล้วตรงไหนจุ่ม
หืม ไม่ไปแล้วนะ โอ้โหนายหน้ามารอแล้วครับผม เกี่ยวข้าวหนักข้าวเบานี่พี่
เอาหนัก
ข้าวหนัก
กระเบาก็มี
ข้าวเบาก็มี
หมดคอเลยค่ะตั้งแต่
อ๋ออันนี้วางแล้ว โอ้ โอ้อันนี้คอใช้ใช้โซ่เลยเหรอ
ครับผมใช้โซ่
ใช้โซ่เลย
อะไรไม่เลยเก็บสีไม่ตายเก็บ
โซ่คอครับโซ่คอ
ออกแบบไปตัวขาจับลูกปืนมา
อ้าวตัวไหน
นี่นี่ ถอดเปลี่ยนง่าย
อ๋อเออไอปกติตัวนี้มันจะเป็น ลูกปืนอยู่ข้างในใช่ไหม
ครับผมแบบนี้เปลี่ยนง่ายทั้งสองข้างเลย
แบบนี้ถ้ามันแตกยังไงก็ไม่ต้องไปตีแล้ว
ครับตัดเลย <laughs> ตัดตีเข้าเลย
อืม ตีเข้าเลย
ครับผม ตัดก็ตัดง่าย
ตัวนี้ นี่เป็นขาจับเนาะ
ครับผม
คิดว่าพี่จะไปชวน
ขาจับ
พี่ทิพย์พี่ออกมา
ตัวนี้คลายคลายคอได้ด้วยเหรอ
ครับผม
อ๋อ อันนี้อันนี้มันของเหมือนของเกษตรเลยเนาะ
ครับของเกษตรเลยพี่
เป็นของเป็นของเกษตรนะชุดนี้
ครับผม
สามารถนี่นี่ใช้ได้ไหมนี่
ใช้ได้พี่
ทำแบบใช้ได้เลยเนาะ
ครับผม
อ๋อตัวนี้เนาะ
ครับผม
เออ
แต่ก่อนก็ใช้อยู่พี่
อันนี้เอามาเสริมมั้งนี่
ครับเสริม
ยังไง แต่งเพิ่มชุดคลายคอ ไม่ต้องงัดเนาะ
ครับ
เวลามันติดคอก็ ใช้ตัวนี้เลยครับ
ติดอยู่แล้วติดทุกคันอยู่
มันติดเนาะเวลาติดแล้วก็ต้องมาเอาไอ้ตัว ข้อม้ามางัดเออ
เสียเวลา
เสียเวลาใส่ชุดคลายนี่จบเลยครับผม นี่ โอเคโอเค ไกลแล้วครับพี่น้องไกลแล้วเอาขอบคุณ ทุกยอดวิวที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับรถเกี่ยว อ่า
ท่อข้างในเปลี่ยนใหม่เลย
บิวเองนะครับบิวเอง น้องสายันน้องสายันครับผม เด็กบุรีรัมย์นะครับ บิวขึ้นมาเองนะครับผมวันนี้ก็ วาง
รองมาอุ้มทำได้ไหมเลย
โซ่คอวางอะไรนะครับผมเลย ไกลแล้วเดี๋ยวทำสีเสร็จวางชุด โครงสร้างอะไรเสร็จก็จะ ทำพื้นแล้วครับปากเกี่ยวตัวนี้
ก็มันจะมีโครงเก่า
สามเมตรยี่สิบบ่
สามเมตรยี่สิบหกพี่
สามเมตรยี่สิบหก
ว่าจะเอาไว้สามเมตรสามเมตรสามสิบแต่ว่า ถ้าเกิดเอาแต่ตัวนี้ก็ได้แต่นี่สามเมตรยี่สิบหกตัวนี้
อ๋อ
เลยทางปากมานิดหนึ่งไอ้สามเมตรสามสิบ
อืม อ่ะโซ่ใหม่ไหมนี่
โซ่ใหม่พี่
โซ่ใหม่เลย
ครับผม
โซ่ใหม่แล้ว ยังไม่ได้วางตัว
เราซื้อฉาก
ตัวฉากบ่เอาฉากมาเชื่อมมาใช่ไหม
ครับผม
อืม ระบบตู้อะไรก็น่าจะวางหมดแล้วเนาะ
ครับวาง
พวก ลูกตีลูกอะไร
เอาอันเดิม
ลูกนวดเอาตัวเดิมมันยังใหม่อยู่
ตัวเดิมเสริมแต่น้ำ
อ่าครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้ ยังไม่ได้เห็นวางชุด อ่าเขาเรียกชุดอะไรมูเล่บ่ ชุดมูเล่ชุด อ่าวางสายพานนะครับ วันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับผมวันนี้ อีกกี่วันเอาอีกกี่วัน
เร่งเลยให้สองอาทิตย์น่าจะได้
สองอาทิตย์นะ
ครับผม
พ่อไปไหนวันนี้
พ่อไปตัดหญ้าครับ
อ๋อพ่อตัดหญ้า
ครับไปช่วยตอนเช้าตัดหญ้า
ดิ
งานก็เยอะ
ในหน้าบอยอยากได้สักคันละมั้งพี่นัน
ว่าจะหาอยู่
ฮะ
ว่าจะหาอยู่
แล้วดำอ่ะดำอ่ะขายยัง
ดำ ขายไปแล้ว
นี่ขาย ไปเท่าไหร่
ขายไปหกหกแสนสอง
โอ้โหสบายเลยทีนี้
ขายก็ซื้อวัวมาก็ ซื้อวัวก็ขายวัวไปเรื่อยเลย
โอ้เป็นนายเป็นนายห้อยแล้วบอกตอนนี้
ขายวัวต่อ แล้วซื้อวัวขายวัวไปเรื่อยๆซื้อมาเลี้ยงๆหน่อยก็ขายไป
ฮะ โอ
ไม่มีตังค์ใช้
้เสียนันดี ปิดกิจการรถดำแล้วเล่นเล่นวัวแล้วครับ
อยากหาอยู่แต่อยาก
กำลังสนใจ
เป็นไงถึงขายดำเนี่ยอยากวางมือแล้วบ่
เบื่อเบื่อกับไอ้งานแต่ยังไง
เบื่อกับงานเบื่อกับเงินเนาะ
ใช่มันไม่นั่น
มันดูดูไปแล้วมันก็
มันไม่ได้
เลี้ยงวัวดีกว่าไหมขายซื้อขายวัว
ซื้อวัวเล่นๆเลย
อืมนี่เป็นในหน้าด้วยก็อะไรด้วยก็เอาคีเลยนี่
ผสมผสมไป
เออ
ก็ถูกใจได้ซื้อรถเกี่ยวกับเขายี่
นั่นแหละ
เนาะวาสนาเนาะคนเรา
เอาเอาคันแรกเลยนี่ให้ เอ่ออะไรนะสอสอเจริญสอเจริญ
ช่างยัง ขอเจริญพัฒนา
อืมเนี่ยต่อให้สักคันหนึ่ง
นั่นแหละ
เป็นคันที่สอง
อืมว่าอยู่
เอาแบบไปสองคันเลยที่นี่ทีมงานเรา เนาะ
นั่นแหละ
หาแต่หาซื้อช่วงล่างมือสองมาพี่
คือช่วงล่าง
ใช่
ซื้อช่วงล่างซื้อเอ่อรถมือสองมาแล้วก็ เอามาเช็คดูแล้วก็เนาะมาขึ้นตู้ขึ้นอะไรใหม่ผมว่าโอเคนะ
เอาอะไรอะไร ครับนั่น
หาแต่ตัวอะไรมาแล้ว
มีช่างแถวบ้านเราแล้วก็
นั่น
เออนี่
นี่ไงช่าง
นี่ช่างอยู่นี่
มีปัญหาอะไรก็อ่ะผมว่าประหยัดต้นทุนเยอะเนาะ
อืมถ้าไม่คือก็ด่าช่าง
ประหยัดเยอะ
<laughs> มันต้องคือดิแหมเอาช่วงล่างที่มัน ซื้อมาเลยสองแสนแสนกว่าสองแสนมา
ซื้อคันเก่ามาดีกว่ามันประหยัดกว่า
เออซื้อคันเก่ามา
ได้เครื่องได้ปั๊มได้อะไร
ได้เครื่องได้ปั๊มได้อะไรเนาะ
มาโม่ใหม่เนาะ
ครับมองมา
เบ็ดเสร็จแล้วนี่งบ ปาไปเท่าไหร่เนี่ยเฉพาะตู้ สามแสนยัง
ครับถ้าเกิดตั้งตัวเดินอะไรด้วยประมาณนั้น
เหรอ
ครับ
อืม
ตัวเดินทอดเฟืองใหม่ก็ เกือบสามหมื่น
เกือบสามหมื่น
ครับ
อืม
เพลงลีด
นี่ครับ อ๋อนู่นติ๊กเกอร์ที่ขัดเมื่อคลิปก่อนนู้น อืม ติดแล้ว
ตู้ใหม่
เออ
ฮะ
ใช้ได้กว่าเดิม
อ๋อนี่แหละสสต่อไป
พี่เอ่อ พี่นัน
ครับ
คันนี้ไปเกี่ยวเมื่อปีที่แล้วได้กี่ไร่นี่
จำไม่ได้ได้เท่าไหร่ไป
เจ็ดร้อย
รถคล่องไหมก่อน
ได้เจ็ดร้อยอยู่
รถคล่องไหม
<laughs> นี่ถามเลยดิ
คล่อง คล่องมาคล่องก็ได้เจไฟนี่มาเครื่องตัวเนี้ย
เออ
โดดเลยแหละถ้าถ้าวันที่ไปจมมันนั้นนะ
อืม
ถ้าเจไฟนี่มาอยู่มันมันก็โดดเลยแล้วเนาะ พอดีมันเป็นเครื่องตัวเก่า
มันไปไอไอไอที่จมติดถนนไหมก่อนทางโค้งไปไหมอยู่ฝั่งนี้ไหม
ไม่ไปจมอยู่ข้างนู่นเขาขุดตออู้ตอใหญ่มากเลย
เออ
ถ้าไม่มีตอมันก็ไม่จมหรอก
ทีนี้มันจมไปแล้วทีนี้ไหลน้ำมันเข้าเครื่องเหรอ
ขุดตอก็ไม่บอกไงเออขุดเอาแมคโครฝาแหนบอะไรไปขุดแล้วก็ตอใหญ่มากพอดี
ครับ
อ๋อ
สายยันเขาวิ่งลงไปก็พอดีเลยปุ๊บ
บึ๊บเลยนะลงตอเลย
วิ่งไปหาตอเลยไม่รู้ไงเราไม่รู้ไงถ้าเรารู้แล้ว
ลง
อืม
ก็หลบหน่อยพุ่งหน่อยก็
ลงไปได้นิดเดียว
เออ เออ
ตอนแรกถ้าพุ่งก็ได้เนาะ
ครับนั่นแหละ
ก็เราไม่
ไอ้ตอนตอนแรกยังไม่จมหรอก
ไม่แต่ ถ้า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 ได้ตัวจี
เราไปเลี้ยวตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง
โอ แปดซี
อืม
ตัวนี้ตัวนี้วางเครื่องใหม่ถ้าได้เครื่องตัวนี้วันนั้น โดดเลยแหละมันแต่นั่นมัน
แล้วเครื่องเก่าอยู่ไหน
เครื่องเก่า turn แล้วครับ
เทิร์นตี turn
เทิร์นอ๋อเทิร์น
มันเป็นเครื่อง
turn turn ให้เท่าไหร่นู่นนะสามสามหมื่น
หก เอช เค Isuzu หก เอช เค
ตอนนั้น turn มาให้เท่าไหร่
อ๋อร้อยเก้าห้าเหรอ
ให้สามห้า
โอ้
สองร้อยสี่สิบครับ
ให้สาม
ไอหกเคมันเออสองร้อยสี่สิบ
ครับสองร้อยสี่สิบ
ถ้าหก เอช อี ร้อยเก้าห้า
ถอดวางเครื่องใหม่
อืม อ๋อก็ไปได้เครื่องเลยวันนั้น
ใช่ไปแล้วก็ได้เครื่องใหม่
ได้เครื่องมา
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นโตเนาะ
เครื่องใหม่ตัวนี้เป็นของอะไรนะยัน
เจ โอ
มันเจ โอ ไม่รู้มันเจโอ
เจ โอ แปดสี่
อะไร
เจ โอ แปด ซี น่าจะ เจ ทู แหละ
ครับน่าจะอย่างนั้นนะแต่คนบางคนก็พูดแปลกๆไม่เหมือนกัน
อืม เหรอ
ครับนั่น
มันเป็นเกียร์ไฟเลย
ถ้าถ้า เจ ไฟปั๊มมันจะใหญ่เลยไอตัวกาวนา
ครับนั่นแหละปั๊มมันจะใหญ่นี่ปั๊มมัน เจ ทู นะพี่นะ
อืม
เจ ทู นะ
ไม่รู้ว่ารถรถเนาะอย่างว่าเครื่องมันจับ
แต่ฝาฝาครอบวาล์วมันใส่ เจ โอ แปด อี
เหรอ
ครับมันเป็นเครื่องผสม
เออ <laughs> เอา
เครื่องผสม
เดี๋ยวเครื่องรุ่นไหนก็เอาให้แต่แรงๆหน่อยก็เออให้เกี่ยวได้ก็โอเคครับผม
ครับนั่น เอาแต่ใช้ได้ก็พอแล้ว
แรงแล้วแหละเครื่องนี้
แรงแรงช่วงล่างอะไรแรงหมดแล้วเหรอเนาะ
ทำตัวเดินใหม่ก็
ครับ ทำ
โดดอย่างกบเลยมั้ง
ดูจากสีน่าจะเร็ก
นี่
เดี๋ยวตัดเลสไปครับ
เล่น
ยังไงก็ ติดตามคันนี้ด้วยครับผมคันนี้ เห็น เอฟ ซี
ช่วยนะครับหมดมาสามเซนแล้ว
สนใจ <laughs> หมดเกือบสามแสนแล้วก็ เออเอา อีกไม่กี่วันครับอีกไม่กี่วันคงจะได้เห็นแหละ แล้วปีนี้เทเลอร์ของใครปาแนบบ่
ไม่ไม่รู้เลยพี่
หรือว่าลงแถวบ้านเราก็เดินเดินเอาเนาะ
ครับ ครับผม
เออ เดินเดินเอา <coughs>
ปกติจริงเลย
ช่วงล่างก็ไม่ต้องอะไรละมั้ง ไม่ต้องเช็คแล้วมั้งเนาะ
ครับ
เช็คห้องเช็คอะไรเรียบร้อยแล้ว
เช็คแล้วแล้วแต่มันมันจะมีรอยแตกไอ้ตรงตัวนั่นอยู่พี่
อืม จะเดินเหรอ
มันไปตัวกั้นไอ้นั่นนะที่มันจมแล้วคราวนี้คราวนี้มันโดนไม้นะพี่
เหรอ
ตอนตอนดึงนะ
อ๋อแล้วแล้วเช็คยัง
ยังไม่ทันได้เชื่อมเลยเจ๊เคาะเชื่อมอยู่
อืม นี่ เรานำเท่าไหร่นี่เรานำสิบเก้าบ่
สิบแปดพี่
สิบแปด
ครับผม
อ๋อโอ้ เรานำสิบแปด
ไม่ได้ได้ยาก
ตัวเลอร์ยังใหม่อยู่นะ
เพิ่งจะเปลี่ยนปีที่แล้ว
เพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วเอง
เลยตัดยาก
มาดูก้อนหน่อย สองร้อยเลยนะสองร้อยเลย
ข้าวไม่ใช่ข้าวเราข้าวเขาก็ได้ครับเขาเขาเร่ง
สองร้อยนี่
ข้าวกำลังท้องเลย
ทนนะครับทน
กำลังหวานเลย
เออกำลังงาม
ควายกินกำลังหวานเลย
ทนมาก
อะไรกำลังลอยเลย
ปลาตะปูไล่กาว
เช็คหมดแล้ว ตรงไหนร้าวตรงไหนแล้วก็เช็คหมดแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวคือ ทำแท่นแท่นปั๊มทำใหม่บ่
เป็นปั๊มซ่อมเอาพี่
อ๋อเช็คเอาเนาะ
ครับเช็คเอา
แท่นปั๊มเช็คเอา เนี่ย ตัวนี้มันเป็น เจ ทู
มีไม่ชื่อนี้
ปั๊ม
ครับ
มี
ไม่มีนะผมผมคิดเองนะ
นั่นแหละ ไม่มี
ครับ
ทำไมอะไรวะพูดเลย
เอ่อปั๊มนี่มีช่างไหนมาทำไหมนี่ของช่างไหน
ปั๊ม
ที่สายันเอามาใส่มันไม่มีหรอกโอ้
ไม่รู้ช่างที่ไหนพี่ตอนเขาเอามาใส่เขาก็มาพร้อมเลยครับ
นั่นเลย ยังไงก็ยังงงอู่เลยวะ
ฮะ
ตอนเขาเอาเครื่องมาใส่ให้ช่างก็มาพร้อมเลยครับ
เออก็เบอร์เจ้าของ
อืม
เขามาทำให้บนรถ
ครับเองหมดเลย
เออ
ทั้งหมด
ติดแต่งกรรมนาก่อนเลย
ติดลิขสิทธิ์เขาไงไม่ได้ใส่
ครับแต่งให้
เครื่องยนต์ใหญ่อยู่ เจ โอ แปด ซี
จะสอสายยันพัฒนาก็ไม่ได้
เราท้ายเครื่อง
อะไรนะกินยาอะไรนะ
ไม่เปลี่ยนบ่ยัน
เออสอเจริญครับ
ฮะ สายันไอตัวนี้ไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ครับอะไรพี่
เนี่ยไอตัว
เออมันมันเหมือนคนขายน้ำแข็งอะโถ
ชุดนี้ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมเอาตัวเดิมบ่
ครับตัวเดิม
ตัวนี้ก็ตัวเดิมบ่
เปลี่ยนพี่นี่เปลี่ยน
อันนี้เปลี่ยนเนาะ
ครับ
กากบาท
ไปซื้อเชียงกง
อืม
วัดเท่าไหร่พันห้าครับ
เออเปลี่ยนไปดูสภาพแล้วกันเนาะ
ครับ
มัน
ไม่รอด
ไม่รอดแล้ว
ครับ ต้องเปลี่ยน
<laughs> อืม อันนี้เชื่อมแล้วเนาะ
ครับเชื่อมแล้วจะต้องเจียเชื่อมอีกรอบ
เชื่อมแล้ว เออ มันต้องเก็บเนาะมันต้องเก็บ
ครับเดี๋ยวถอดเปลี่ยนซีลกรุ๊ปกับปูโซ่
อืม
เฮ้ยหลายสี่โมงแล้ว
พ่อแกเชื่อม
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาให้ชมกันครับสำหรับรถเกี่ยว น้องสายัน สัญญา นายร้องเพลงไก่จ๋าให้ฟังหน่อย
<laughs>
<laughs> เอ้าเลี้ยงอะไรเนี่ย
นกกระทาพี่
นกกระทา
ครับ
เลี้ยงแล้วหนูอ่ะ
หนูไม่มีแล้วพี่
นกกระทาแค่นั้นใช่ไหม
ครับของน้อง
อ๋อ
เขาให้มาเลี้ยง
เลี้ยงนกกระทาด้วย อ่าตอนนี้ก็อุปกรณ์ก็ครบอยู่นะพวก
ครับ
เอ่อ
นั่งถอดล้าง
ชุดเอ่อเรียกว่าชุดอะไรนะตัวนี้
นี่ปั๊ม control นะ
ปั๊ม control
control
ก็
เอายกไปใส่แล้วเชื่อม
อืมปั๊ม control แล้วก็มอเตอร์
เชื่อมขามาเลย
อันนี้ของอะไรนะของคายาบ้าบอ
โคมัสุ
โคมาสุ
ไอโคกาซิฟนะ
โคเก้าสิบ
ครับโคกาซิฟ
อืม
ไม่ดูดิเสื้อ
ตอนแรกนึกว่าแต่อูไง
มาเล่ครับไปอัดมา
อ๋อ
กับเปลี่ยนลูกปืนสองตัว
โคมาสุ
ปืนใหม่ปืนใหม่
ตัวนี้เช็คแล้วมั้งเนาะ
ครับ
เช็คเลยใช้ได้นะ
มันไม่ได้เป็นไรนะ
ไม่ไม่ได้เป็นไรเนาะ
ครับทาแต่สี
อืม
<laughs> เพิ่งไปเช็คปีที่แล้วแล้ว
อืม เอา ตอนนี้ปั๊มก็เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับรถเกี่ยวคันนี้ก็พร้อมใช้งานน่าจะอีกประมาณ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้ไหม
ครับเพราะว่าว่าเร่งทำตอนคืนนี่พี่
ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวค่อยดูครับผมเดี๋ยวค่อยดูนะครับก็ตอนนี้ก็เช็คระบบกันอยู่นะครับสำหรับ พี่น้องท่านใดที่ ติดตามรับชมนะครับ เอามาให้ดูมาให้ชมกันนะครับสำหรับ คลิปก่อนหน้านั้นก็รีวิวตู้ครับผมบิวเองนะครับทำเอง ขึ้นรูปเอง อันนี้ขึ้นรูปเองเลยใช่ไหม
ครับขึ้นเอง
ขึ้นเองไม่ได้สั่งดัดมาจากที่อื่นนะ
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อวาดแล้วก็ขึ้นรูปเองแล้วมาเชื่อมอย่างนี้เองเลยเนาะ
นั่นแหละ
เออ
ทำโครงก่อนทำโครงมันก่อนแล้วก็
อ่ะก็ไม่เกินความสามารถของคนเราครับผมถ้าเกิดว่ามีใจรักนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้เอ้าขอบคุณน้องด้วยนะขอบคุณด้วยครับขอบคุณมากครับ